สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องชัยดวงเฮงนะทุกท่านกันเลยนะฮะก็นั่นแหละนะครับสำหรับใน ล่าสุดนะครับก็ออกไปนะครับออกตัวไหนออกตัวไหนถูกกันบ้างหรือเปล่านะครับสำหรับในที่ FC ตัวยงนี่ถูก3ตัวนะครับให้ไปนะฮะ887เนาะให้ไป787นี่แหละนะฮะก็ถูก3ตัวก็ยินดีด้วยนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละสูตรเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับสำหรับล่าสุดนี้ก็ออกไปนะครับวันจันทร์นะฮะจันทร์ที่8นี่ออกไปในที่ใน8 8 4นะครับ8 4 2 8นะฮะ2887นะฮะเน้นแหละนะครับก็สูตรนี้ก็เข้าไปนะสำหรับไปที่ในสูตร3ตัวนะฮะสูตร3ตัวก็ที่เน้นเนี่ยเน้น8นะครับ เน้น8ใครนำไปรูดไปวิ่งนี่ก็เข้าบนล่างนะครับแล้วก็ จับให้เนี่ยนะครับในชุดเด่น3คู่เท่านั้นนะฮะ7 8 8 7นะครับ นะหลายๆท่านก็ถูกนะใครถูกใครโชคดีบ้างนะครับเนาะอ่ะนี่แหละนะครับสำหรับในสูตรเนาะมันก็เข้าบ้างหลุดบ้างนะฮะสลับปรับปนกันไปก็วันนี้กล้องอาจจะสั่นๆยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะก็เพราะว่ามานอกสถานที่นะครับเนาะ นะครับนอกสถานที่นี่แหละนะครับอัดคลิปอยู่ในรถนี่แหละนะฮะเนาะก็สูตรที่ไม่เข้าก็มีนะฮะสูตรที่ไม่เข้ามีสูตร สูตร50นะครับ สูตร50สูตร50ก็เข้านะฮะเนี่ย เนาะเนี่ย28นะครับที่ผมเขียนให้นะครับใครชอบ2นี่ก็นี่แหละนะฮะ2คู่เท่านั้นนะครับก็แสดงว่าวันนี้นะครับสำหรับในที่ในสูตรเนี่ยก็แสดงว่าเข้าทั้งข้างบนข้างล่างเลยนะครับก็ยินดีด้วยนะส่วนในสูตร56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 ก็มีในที่ในเด่นนะครับ เนาะ เนี่ยมีในชุดเด่นนะฮะแต่ก็มีเด่น4 8เนาะเสียดายไม่ได้จับไปให้28เนาะ นะฮะก็เข้าในตัวเด่นอยู่แล้วก็ถือว่ามันไม่เข้าจับคู่เนี่ยก็ถือว่านะฮะยังมีเลขเด่นกันอยู่นะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวในงวดถัดไปก็จะมาดูนะครับในที่ในสูตรในสูตร87นะฮะเนาะแล้วก็สูตร28นะครับ เนาะสูตรเนี้ยนะฮะ เนี่ยมันก็ออกคล้ายๆเลขเดิมนะครับ เนี่ย300เนี่ย ก็มีเด่น8เหมือนกันนะครับ เนี่ยที่มันออก เหมือนกันนะครับ เนี่ยที่ผมบอกให้จับนะฮะที่ มันมักจะเอานะครับในที่ในหลักแสนหลักหมื่นหลักพันเนี่ย ของงวดก่อนหน้ามาออกเนี่ยก็มีทั้ง2นะครับมีทั้ง2ทั้ง7เลย นะถ้ามาสลับกันในตรงเนี้ยนะครับก็ น่าจะมาบนล่างเนี่ยมันก็ออกเลขเดิมนะครับ เนาะ เนี่ย สูตร0นะครับ056เนาะถ้า3ตัวบนเนี่ยมี0มี5มี6เนี่ยก็นำสูตรนี้ไปใช้นะครับเนาะ กล้องอาจจะสั่นๆหน่อยนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับแล้วสลับในนะครับในคลิปนี้นะครับเพราะว่าก็ออกมานอกสถานที่นะครับเนาะวันนี้อยู่นอกสถานที่นะฮะอัดคลิปอยู่บนรถนะครับกลัวสมาชิกเดี๋ยวจะพลาดนะครับนะถ้าดูคร่าวๆนะครับ ดูคร่าวๆดูคร่าวๆดูคร่าวๆ87นะครับ28 87หลังๆนี้ออกไหมเนี่ย87 87มีไหม ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับมีอยู่นะฮะมีอยู่ในช่วงนี้87งวดถัดมาออก4351มี87ไหม4351มี7887เนาะ ก็ต้องดูที่มันออกบนเหมือนกันเนาะ เนี่ยหวยลาว ที่มันออก50เหมือนกันนะครับมันก็มี2เนาะ เนี่ยมันก็มีเด่น2อยู่นะครับ เดี๋ยวดู87ก่อน87 87แต่87 87นี่ก็ มีอยู่ 87 87โอเคอันนี้ดูคร่าวๆนะฮะยังไม่ได้ฟันธงนะครับสลับในเลขที่ออก87นะครับดูคร่าวๆยังไม่ฟันธงก็จะมีนะครับในที่ในงวดก่อนหน้านี้นะครับที่ออก87นี่ก็นะฮะเอาช่วงล่าสุดด้วยนะครับ ช่วงล่าสุดเป็น84นะครับ ช่วงล่าสุดเป็น84 842 8 8 7ก็จะมีในช่วงก่อนหน้านี้นะครับที่ออกนะครับในที่ใน87เหมือนกันนะก็จะเป็นในที่ใน4 4 8 8 4 8 8นะครับ4 8 8 7 1 7เนี่ยแล้วพอมาในงวดถัดมานะครับ พอมาในงวดถัดมาก็จะเป็นที่ใน5590147 590147นะครับ นี่ จะออกเหมือนกันไหมกับในช่วงล่าสุดนะฮะ ก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้ก็จะเป็นในที่ใน5787 5787 5787 85แล้วก็ในที่ในถัดมานี้ก็จะเป็นในที่ใน577 577 095เห็นบ่095นี่แหละครับ เนี่ย เท่าที่ดูนะฮะทั้ง2ช่วง นะครับก็มันก็พอมีโอกาสนะครับที่ จะใช้ได้นะครับเหมือนในก่อนหน้านี้นะครับที่ ใช้นะครับ นี่ เที่ยวหลักแสนนะครับ หลักแสนหมื่นพันเนี่ย577นี่มา7 590แสดงว่าล่าสุดเนี่ยนะครับเลขที่ออก87เนี่ย ติดเด่น5นะครับเด่น9เด่น0ไว้แล้วกันนะครับ590จะคู่กันกับในตัวไหนนะครับจะคู่กันกับเลขไหนอะไรไงดีก็เดี๋ยวนะครับรอติดตามกันนะฮะในคลิปถัดไปแล้วกันนะอันนี้ก็มาดูคร่าวๆกันก่อนแต่ก็ยินดีด้วยนะครับก็ในล่าสุดวันที่10เนี่ยก็ขอให้มี598แล้วกันนะสำหรับในที่ในสูตร87อันนี้ดูคร่าวๆก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงผมต้องไปดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับว่าจะนะพอจะได้แบบนี้ไหมแต่ก็ยินดีด้วยนะครับวันนี้นะฮะเนาะนี่นะฮะ28แล้ว28ตรงๆเลยนะครับแล้วก็นะครับ8778นี่เน้นๆนะครับเน้นๆ3คู่เท่านั้นนะครับ นี่ เน้นๆ3คู่เท่านั้นนะครับเนาะในงวดถัดไปจะได้เลขไหนนะครับเดี๋ยวรอดูรอติดตามชมแล้วกันแล้วก็ขอบคุณสำหรับในการติดตามแล้วกันนะถ้าผิดพลาดประการใดนะครับก็อาจจะกล้องสั่นอะไรยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยแต่วันนี้ก็อัดคลิปอยู่ในรถนะครับเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ